นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายผลไม้ตามฤดูกาลมาแล้วครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
วันนี้เรานำผลไม้ตามฤดูกาลมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมังคุดเงาะลำไย
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ลองกอง มังคุดโลละ 25 บาทเงาะโลละ 25 บาทลำไยโลละ 35 บาทลองกอง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
โลละ 35 บาทด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายผลไม้ตามฤดูกาลมาแล้วครับวันนี้
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
เรานำผลไม้ตามฤดูกาลมากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมังคุดเงาะลำไยลองกอง มังคุดโลละ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
25 บาท เงาะโลละ 25 บาทลำไยโลละ 35 บาทลองกองโลละ 35 บาทด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com